สวัสดีค่ะพรีมานะคะธัญพัฒน์ศิลาวิจิตรค่ะ ปัจจุบันจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด คณะบริหารธุรกิจสาขาการเงินการธนาคารค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ทำงานที่บริษัทหลักทรัพย์ Kingsford นะคะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่วิเคราะห์ทางการเงิน ช่วยบริษัทในการระดมทุนเพื่อเข้าตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ซึ่งสิ่งที่พรีมาได้จากการเรียนที่สแตมฟอร์ดนะคะ คือที่นี่พรีมาได้ทำโปรเจกต์จริงๆ ไม่ได้เรียนแค่ภาคทฤษฎี ก็เลยทำให้พรีมาสามารถนำความรู้ส่วนนี้ไปประยุกต์ใช้กับงานที่ทำอยู่ได้จริงค่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะก็คือในเรื่องของภาษาค่ะ การเรียนที่สแตมฟอร์ดทำให้พรีมาได้พัฒนาภาษาอังกฤษ ซึ่งตอนนี้ก็ทำให้พรีมามีความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารกับลูกค้าต่างชาติได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจอยากเรียนการเงินการธนาคาร หรือว่าคณะบริหารธุรกิจนะคะ พี่ก็อยากจะขอแนะนำมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่ง และก็อยากจะขอรับประกันว่าน้องๆ จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ